น้องมิ่งจะมาจับปลา
เดี๋ยวเรามารอดูเสียเต้ยจะลงลุยโคลนนะ
นู่ พี่โนต้องเป็นตัวอย่างไว้หน่อย หรือพี่ท็อปเป็น
พี่เต้ยบ้านก็อยู่นี่บ่
คนไทย
ว่าสาวมิ่งจะลง
ก็อยู่ใกล้ๆเองเนาะ
จะมาไหมน้องมิ่ง
เดี๋ยวมาจากสระแก้ว
ก็ถ้าเกิดได้ก็สั่ง
ฝึกเมียขับรถ
อ๋อได้ได้ได้
ฝึก
มาแล้วน้ำมันมาแล้ว
นี่จันเหลาหน้าที่
รถบริการน้ำมัน
จะลอนไหนจะลอนหลังหรือมั้ง เออ รถ กำลังเสริมมาแล้วครับ
ตอนนี้เหลาน้อยกำลังไปเติมน้ำมันรถอีแตนนะคะหลังจากที่เมื่อกี้น้ำมันรถอีแตนหมด พี่ตินไปซื้อมาให้นะคะ เดี๋ยววุ้นจะพามาติดตามชีวิตเหลาน้อยนะคะว่าแต่ละวัน เหลาน้อยมีหน้าที่ทำอะไร แต่ทำทุกอย่างนะคะ งานทั่วไป ตอนนี้เติมน้ำมันค่ะ ส่วนจานชูขับแบ็คโฮนะคะ ขน เศษกิ่งไม้นะคะที่รื้อจากสระแล้วก็ข้างสระนะคะ เพราะว่าสระตรงนี้เขาจะถมค่ะ ต้องดูสูบน้ำออกแล้วก็เอาดินแห้งมาใส่ จานเราจะสตาร์ทเครื่องแล้วนะคะ มาดูจานเรา ขออนุญาตนะคะภาพอาจจะไม่ชัดหน่อยเอาดับแล้ว เอาไหม จานเหลาหรือว่าเหลาน้อยนะคะ ชื่อที่เสียตินตั้งให้ เอาสตาร์ทสตาร์ทสตาร์ทโอ้ติดแล้วน้ำไหลแล้ว เหลาน้อยนี่เป็นผู้ชายที่ไม่ชอบใส่เสื้อแขนยาวนะคะแล้วก็ไม่ชอบใส่หมวกนะคะทำงานกลางแดดแล้วก็ขยันด้วยนะคะไม่บ่นไม่ โอ้มันไม่รู้นะวุ้นว่าผู้ชายคนนี้อ่ะ นิสัยดีนะคะขยันด้วยเหลาน้อย เหลาน้อยทำงานทุกอย่างที่อยู่ในทีมงานนะคะแต่ไม่ได้ทำประจำเนาะมีงานอะไรเงี้ยก็ช่วยอย่างนี้น่ะ ภาพมันก็จะไม่ค่อยชัดนะคะเพราะว่าวุ้นอยู่ในร่มเนาะวุ้นซูมนะคะให้ดูบรรยากาศช่วงที่เหลาน้อยทำงานนะคะ มันอาจจะเป็นช่วงระยะเวลาที่สั้นนะคะที่ว่าวุ้นจะได้ถ่ายหรือว่าจะได้อยู่ในทีมงานเพราะว่าวุ้นจะได้ไปต่อ และนี่ให้มาดูบรรยากาศ คร่าวๆนะคะ มาแล้ว ตรวจการเรียบร้อยค่ะ กำลังเดินต้อยๆมาแล้ว เห็นกล้องเยอะเหลาน้อยก็จะอายหน่อยนะคะ ได้ปลาไหลด้วย อ้าวหันมาอีกทีเหลาน้อยหาย ตอนนี้วุ้นขึ้นมาบนรถม้าขาวนะคะ เพื่อจะมาแอบถ่ายชีวิตจานเหลานะคะ นี่วุ้นอยู่บนรถน้องนนท์เพราะว่านนท์ไม่ได้ขับรถ เพราะว่าไม่ได้เปิดท้าย เพราะว่าทุกคันต้องเปิดท้ายออกนะคะ ก็เลยรอวิ่งดินอย่างเดียว ไปแล้วจานเหลา บ่ห่อนบ่มาเขาโฮมแน่ มาเขาโฮมแน่จานเหลาเอ้ยมาแล้วมาแล้ว อยู่แบบนี้ละมั้งนี่ทั้งวันเดินกลับไปกลับมานี่ โอ้ฝั่งนี้ได้ปลาไหลค่ะ ไปแล้ว ดูจานเหลาสิคะ ไม่นั่งนะคะ ยืน สุดยอดจริงๆ ผู้ชายคนนี้ โอ้นั่งแล้วค่ะ ตอนนี้นั่งแล้ว สงสัยจะเหนื่อยนะคะ เพราะว่าร้อนมาก สงสัยเขาจะให้หน้าที่คือเฝ้าเครื่องนะคะ เฝ้าเครื่องสูบน้ำนะคะ เพราะว่าต้องสูบให้หมดนี่ ฝั่งนี้เสร็จแล้วนะคะ กิ่งไม้ แล้วก็จานชูก็มาขับฝั่งนี้แล้วขนฝั่งนี้เสร็จก็น่าจะรอให้น้ำแห้ง แล้วเราก็จะเอาดินมาใส่ ขนดินจากที่อื่นนะคะ เป็นดินแห้งมาใส่สูบน้ำออก แต่ว่าน่าจะ เท่าที่ได้ยินน้องนนท์บอก น่าจะสูบน้ำเสร็จแล้วก็ ขุดที่โคลนออกก่อนนะคะ ขุด โคลนออกไปเทข้างๆ ข้างสวนนี่ละมั้ง โอ้ เต็มคันรถเลย จานเหลาไปอีกแล้ว <laughs> โอ้ข่อยมานายเจ้าเดี๋ยวเจ้าว่าฮ้อนตีไปอีกแล้วพี่น้อง FC เดี๋ยวไปดูว่าเขาจะทำอะไรนะคะ
ไปไหน
เร่งเครื่องนะคะ
ฮะ
กำลังติดตามชีวิตจานเหลาอยู่
เราอยู่ไหน
อยู่เครื่องรถอีแต๊ก อ๋อมันไปเร่งนะคะ ไปเร่งเครื่องให้น้ำมันไหลแรงๆนะคะ อ๋อแสดงว่า คันเร่งน่าจะมีปัญหาแบบว่าอยู่นานๆแล้วมันจะผ่อนเองเพราะว่าเห็นไหมนะจานเหลากำลังเอาไม้แหย่นะคะ ถ้าให้วุ้นเดานะคะจานเหลาน่าจะเอาไม้แหย่ตรงคันเร่งไว้นะคะ ตอนนี้กำลังทำอยู่อะ <laughs> ดูไปแล้วก็มีความสุขนะคะชีวิตจานเหลาวุ้นชอบ ชอบนี่หมายถึงชอบเหมือนพี่เหมือนน้องนะคะแบบว่า เขาแบบไม่ยุ่งวุ่นวายกับใครเนาะเขาอยู่แต่เขาทำงานของเขา แล้วก็ไม่พูดด้วยเห็นกล้องนี่เขินเลยค่ะ โอ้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  หาไม้แย่อยู่นะคะตอนนี้เอาแย่ยัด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  แผนกคุมเครื่อง ได้ยัง ตอนนี้กำลังยัดไม้อยู่นะคะ อ้าวได้แล้วน้ำเร่งน้ำไอโอ้พูดผิดต้องขออภัยด้วยนะคะตอนนี้เครื่อง อยู่ระดับโอเคแล้วน้ำพุ่งแรงแล้วตอนนี้ ค่ะไปแล้วค่ะตอนนี้เสร็จภารกิจเดินแล้วค่ะมองด้วยมองมองก่อน <laughs> มองแล้วก็โอเคผ่านผ่านผ่านกลับมาแล้วค่ะตอนนี้มารอดูว่าเหล่าน้อยจะเดินไปไหนจะไปนั่งหรือจะยืนหรือจะเดินมานี่นะคะ เราจะติดตามชีวิตเหลาน้อยห่างๆนะคะ เพราะว่าหลายๆคนกำลังติดตามชีวิตเหลาน้อยอยู่ยังไม่พอใจอีก <laughs> ตอนนี้ยังไม่พอใจยังมองอีกอ้าวมันจะเป็นยังไงวะอ่ะมองละ เหลาน้อยสงสัยแล้วตอนนี้ มันไหลแรงไหมเอาผ่าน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 ไปไปไปเข้าร่ม <laughs> เดินไปเข้าร่มแล้วค่ะ ยังมองอีกนะคะ ยังไม่มั่นใจนะคะ ว่าน้ำมันไหลแรงหรือเปล่า อ้าวนั่งไหมโอ้ตอนนี้ยังไม่นั่งค่ะยังยืนดูอยู่ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรค่ะ พามาแอบถ่ายชีวิต เหลาน้อยนะคะ คุมเครื่อง สูบน้ำนะคะ โอเคค่ะ ไว้มาตามต่อกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ